คืนแรมริบหรี่มีเพียงแสงดาว แวววามวับวาวฉันรักดาวโอ้ดาวแสนซื่อ ไม่เคยลืมจะพ้าดังคำร่ำลือเหมือนคนดังเด่นนามระบือ คนนั้นคือดารา ดาวระยิบอยู่ดูงามละลาน แต่ดาวสาพรานว่าวับวามเด่นงามยิ่งกว่า ตลอดวัน เชิดฉันงามระยับตาฉันและเธอต่างรอเวลา ให้ดาวนั้นมาเป็นของเธอ ฝันฉันฝัน สักวัน ฉันคงได้ข่าว ทุกคืนมองดาวสุขใจเสมอ อยากเห็นดาวตกลงที่ตรงบ่าเธอสุขหัวใจจริงเออจะคอยปรน
สถานีตำรวจภูธรอ่าวน้อย ตั้งอยู่ที่ 882 หมู่ที่ 7 ถนนสายนิคมกิโล 5 ตำบลอ่าวน้อย อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ เปิดทำการครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2512 และมีอำนาจการสอบสวนเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2530
เสียงสนเหมือนดังมนเรียกเรา
สถานีตำรวจภูธรอ่าวน้อย เดิมเป็นสถานีตำรวจที่สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นที่พักสายตรวจ เมื่อปีพุทธศักราช 2512 ได้แต่งตั้งข้าราชการตำรวจชั้นประทวนทำหน้าที่หัวหน้าสถานี และจัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจมาปฏิบัติหน้าที่ประจำเพื่อรับผิดชอบพื้นที่ โดยการปฏิบัติงานอยู่ในสายบังคับบัญชาของสถานีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ ปีพุทธศักราช 2530 ได้แต่งตั้งนายตำรวจชั้นประทวน ปีพุทธศักราช 2530 ได้แต่งตั้งนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรมาทำหน้าที่หัวหน้าสถานี ตำแหน่งสารวัตร และปีพุทธศักราช 2545 ได้แต่งตั้งให้รองผู้กำกับการทำหน้าที่หัวหน้าสถานีจนถึงปัจจุบัน
สวัสดีครับ ผมพันตำรวจเอกวรเดชสวนคล้าย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอ่าวน้อย สถานีตำรวจภูธรอ่าวน้อยมีพื้นที่รับผิดชอบ 345 ตารางกิโลเมตร มี 18 หมู่บ้าน อยู่ในพื้นที่ตำบลอ่าวน้อย 12 หมู่บ้าน ในพื้นที่ตำบลบ่อนอก 6 หมู่บ้าน ประชากรรวม 21,000 คน ประชากรมีอาชีพทำการเกษตร ปลูกสับปะรด ว่านหางจระเข้ ปลูกปาล์ม ปลูกยางพารา แล้วก็เลี้ยงโคนม สถานีตำรวจภูธรอ่าวน้อยมีพื้นที่ 6 ไร่ 25 ตารางวา เดิมเป็นที่พักสายตรวจ ต่อมาได้ปรับปรุงเป็นสถานีตำรวจ ปี 2532 มีอำนาจการสอบสวน หัวหน้าสถานีดำรงตำแหน่งสารวัตร และสารวัตรใหญ่ รองผู้กำกับ และผู้กำกับตามลำดับ ผมมาดำรงตำแหน่งผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรอ่าวน้อย เมื่อวันที่ 15 มกราคม 2558 ถึงปัจจุบันนี้เป็นเวลา 3 เดือนเศษ สถานีตำรวจภูธรอ่าวน้อย ได้รับงบประมาณก่อสร้างโรงพักทดแทน จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ งบไทยเข้มแข็งเมื่อปี 2555 และได้เริ่มก่อสร้างปี 2556 ก่อสร้างไปได้1 ปีก็หยุดการก่อสร้าง นะครับมีปัญหา นะครับ ต่อมาปี 2557 นะครับได้รับงบประมาณ จากรัฐบาลสมัยของท่านพลเอก ประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี นะครับมาสร้างทดแทนโรงพักทั้งประเทศจำนวน 396 สถานีนะครับ เริ่มการก่อสร้าง เมื่อปลายปี 2557 และมาเสร็จสิ้น เมื่อปลายเดือนมีนาคม 2558 คือเมื่อปลายเดือนที่แล้ว ทางสถานียังขาดแคลนวัสดุและอุปกรณ์ในการปฏิบัติหน้าที่ ขาดเครื่องปรับอากาศ ขาดผ้าม่าน โรงพักก็จะร้อนหน่อย ครับผมได้หารือกับ ทางคณะกรรมการกตตร.คุณสุวัฒน์ กิจพัฒนาชัยกุลประธานกตตร.และคณะกตตร.ที่ปรึกษากตตร.ได้ สรุปกันว่าเราจะจัด เลี้ยงอาหารโต๊ะจีน เพื่อที่จะรวบรวมเงินมาพัฒนาสถานีและจัดหาวัสดุอุปกรณ์ตามที่กล่าวแล้วข้างต้น จึงมีงานในวันนี้ขึ้น ในวันที่ 8 พฤษภาคม 2558 งานในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี นะครับ จากการได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายนะครับ ผมต้องขอขอบคุณ คุณสุวัฒน์ นะครับกิจพัฒนาชัยกุล ท่านประธานกตตร.ท่านคณะกรรมการกตร.ทุกท่าน ที่ปรึกษากตตร.และทุกภาคส่วน นะครับที่มี ส่วนสำคัญที่ทำให้งานวันนี้ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และขอขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะครับ มี อะไรให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับใช้ช่วยเหลือนะครับผมและคณะข้าราชการตำรวจยินดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมนายสุวัฒน์ กิจพัฒนาชัยกุลประธานกกตล ของสภ.อ่าวน้อย พร้อมด้วยคณะกรรมการ15ท่านและที่ปรึกษาคณะกรรมการ อีก11ท่านได้ประชุมหารือกันหลายครั้ง ว่าจะทำอย่างไรที่จะช่วยต่อเติม ในสิ่งที่ขาดที่รัฐบาลให้มาไม่ครบ ตามที่ท่านผู้กำกับวรเดชส่วนค้ายได้กล่าวรายงานไปในเบื้องต้น ทางคณะกรรมการจึงมีความเห็นว่า ควรจัดโต๊ะจีน เพื่อหารายได้มาต่อเติมในสิ่งที่ขาดให้สมบูรณ์ โดยได้ขายบัตรโต๊ะจีนและก็ได้รับความอนุเคราะห์จากภาครัฐและเอกชน เป็นอย่างดีที่ท่านผู้มีเกียรติให้ความช่วยเหลือสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความอนุเคราะห์ในครั้งนี้ ขอบคุณครับ
โอสนสยิวยืนต้นโอนอน โยกลอนพลางทอนใจใหญ่ โอสนครางเหมือนกับคนเป็นไข้ สนเอ่ยอาวรไว้ คลายเรา ตาม